ครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูชมใหม่ รถ blossom กันครับ <coughs> นี่ครับตอนนี้จอดอยู่ที่สถานีชุมพรครับผม เราไปรอชมครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ มาแล้วครับ ใช้ QC ครับ5208ทำขบวนครับวันนี้ สวยงามเลยทีเดียว ครับวันนี้เรา พาชม ภายนอกครับชมภายนอกกัน นี่ก็เป็นรถ power car ครับ เสียงดังลั่นเลย นี่ครับ Royal blossom ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยครับ ครับ Royal blossom ครับ โอ้ยังหุ้มเบาะกันอยู่เลย ก็เดี๋ยวเตรียมตัวจะไป ที่สถานีทุ่งสงครับวันนี้ กับรถเอามาทดลองครับตอนนี้ยังมาทดลองอยู่ กับป้ายก็ยังไม่ได้แกะอะไรออกเลยนะครับ ยังเอามาทดลองอยู่เลย ยังไม่เอี่ยมอยู่เลยครับ เอี่ยมอ่องอรไทย ดูครับการต่อ ยังไม่ได้แกะพลาสติกอะไรออกทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ ถ้าแกะแล้วน่าจะเป็นสีทองแบบนี้ รถคันนี้เราได้ชมแต่ภายนอกอยู่นะครับนี่ตอนนี้จอดอยู่ที่สถานีชุมพร เตรียมมุ่งหน้าไปที่สถานีทุ่งสง ครับ ชุมพร ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงครับชุมพร เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โหเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นรถนั่งปรับอากาศแล้วครับ จะต้องเติมน้ำเติมอะไร นี่ป้ายยังเอี่ยมสวยงามทีเดียว ครับก็มีถึงคันสุดท้ายแล้วครับ นี่เราก็ให้ดูอยู่ภายนอกได้อย่างเดียวครับวันนี้ ข้างในดูไม่ได้แล้ว นี่เราก็มาที่มุมสูงครับ นี่ก็เป็นลิฟต์ นี่ครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว นี่บรรยากาศข้างบนครับผม อากาศบนสถานีชุมพร หมุนกล้องอยู่ครับ อากาศของรถ มี ทางลงอีกหนึ่งทาง นี่ครับ นี่ก็มีชานขึ้นชานลงมีลิฟต์2ตัว3ตัวเลยครับนี่อีกตัวนึง เดี๋ยวเราก็ จะลงไปดูสถานีชุมพรใหม่กัน นะครับตอนนี้ก็มาถึงชั้นล่าง ของสถานีเรียบร้อยแล้วครับ นะครับเดินมาจากข้างบนนู้น นี่ สถานีชุมพรเราครับ ตอนนี้ก็มีที่นั่ง สวยงาม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับบรรยากาศสถานีครับเห็นครับ ครับตอนนี้ก็ยังโล่งๆอยู่ครับยังไม่ได้เปิดใช้การ นี่ครับ นี่ครับ มีห้องจำหน่ายตั๋ว มีทางเข้า เรียบร้อย จุดนัดพบเราอยู่ตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็นี่คือห้องน้ำ ทางไปห้องน้ำครับ หญิงชายมีครบเลย ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าสถานีแล้วครับ นี่ครับหน้าสถานีชุมพร มันจะกลับหัวไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูในคลิปดู นี่ครับบรรยากาศสถานีชุมพรครับ ก็กำลังปลูกต้นไม้ ครับนู้นก็เป็นสถานีเก่า นี่ครับบรรยากาศชุมพรโฉมใหม่ กว้างดีนะครับ สวยงามดี ลมพัดดีมากตอนนี้ นี่ก็กำลัง ปลูกต้นไม้ครับผม นี่ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว